ก้องซด
พชร์มู
ค่ะก้องซดค่ะ
เฮ้ยเขาต้องเอาเก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้ พดเลยคะ
พชร์มู
ค่ะ
พชร์มูแต่งงเพราะว่าธรรมดาต้องยืนไง ก็เลยแปลเก้าอี้วันนี้ก็วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์พี่พศ ใช่ไหมพี่พศก็เลยพามาอีกแล้ววันนี้ใช่ไหมคะเป็นใครพี่พศขา
ใช่ เป็นซินแสปอนะครับวันนี้เรา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะมาพูดคุยกันเรื่อง
สวัสดีค่
สวัสดียินดี
สวัสดี
ะ
ต้อนรับคุณแสปอนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
ค่ะ
โหงวเฮ้งนะฮะการปรับโหงวเฮ้งสามารถเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นจริงหรือไม่จริง
อ่า
อืม
หรือไม่นะฮะคุณขาไม่ใช่จริงหรือไหม
ค่ะแล้วก็สามารถที่จะวางแผนชีวิตไหม
อ่านว่าไงนะพี่ก้องบรรทัดสุดท้ายอ่ะ
จริงไหนจริงหรือไม่
จริงหรือไหมไม่ใช่เหรอ
ไหมมันเป็นไหมมันเขียนไหมไง
ไหมนี่คือคำถามแล้วไม่ใช่
แต่เราต้องคำถามเอง
<laughs> จริงหรือไหม
และสามารถวางแผนชีวิตล่วงหน้าเป็นสิบสิบปีได้จริงเหรออันนี้เขียน
ได้จริง
อืม
ถูก
เหรออันนี้คำถามแต่ไหมนี่มันชื่อใหม่หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะชื่อซินแสปอค่ะ
อ๋อชื่อปอ
คำถามแรกพี่พจน์อานนท์เลยคำถามแรก
ค่ะ
คนเราสามารถวางแผนชีวิตนะครับวางแผนล่วงหน้าไปได้เนี่ยเป็นหลายๆสิบปีจริงเหรอ นะจริงเหรอ
จริงๆถ้าตาม ตำราโหงวเฮ้งค่ะโมอีเหล่าโจ้นะคะเป็นผู้คิดค้นตำราเรื่องเรา
โมโยโจ้นี่คือเป็นศาสนา
โอ้โหเป็นผู้บุกเบิก
บุกเบิกเป็นผู้นำลัทธิโงเฮง
เรียกว่าเป็น The Master of
โอ้โหพี่ก้องถามถึงลึกขนาดนู้นเลยเขา
โหงวเฮ้งเลย
อยากรู้
เกิดไม่ทันหรอก
แล้วไงต่อแล้วไงต่อซินแสปอ
<laughs> นั้นการวางแผนด้วยอายุ100ปีเลยด้วยซ้ำค่ะสำหรับตามตำราโหงวเฮ้งเนี่ย
อ๋อเหรอได้100 ปีเลยเหรอ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนมีอายุยืนยาวนั้นแต่ว่าในอดีตเนี่ยนะคะโมอีเหล่าโจ้เนี่ยให้เราวางแผนอายุ100ปีหรือวางแผนเรื่องราวของโหงวเฮ้งเนี่ยเพื่อการปรับชีวิตของตัวเอง
โอ้ โอ้ โอ
จากภายในสู่ภายนอกเรื่องสุขภาพก็ดีเรื่อง
้ อืม
ราวของอาชีพการงานต่างๆแล้วพอมาสมัยอีกยุคนึงเนี่ย
อืม
โมอีเหล่าโจ้นะคะใช้ตำราโหงวเฮ้งนะหรือว่าคนจีนใช้ตำราโหงวเฮ้งในการคัดเลือกคนเข้าราชสำนัก
อ๋อต้องดูแสดงว่าการวางแผนเป็นโง่เฮงเนี่ยมันวางแผนในเรื่องอะไรบ้างซินแสปอ
พี่ก้อง อืม ใช่ วางแผนได้ตั้งแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวมีอะไรบ้างละเรื่องตัวเองเรื่องการงานอาชีพเรื่องครอบครัวธุรกิจต่างๆไปจนถึงการคัดเลือกคนเข้าสู่องค์กร
ธุรกิจอาชีพ โอ้มันครบหมดเลยเนาะ
ใช่
แสดงว่าโง่เฮงเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องใบหน้าเหรอ
ไม่ค่ะจริงๆคือเขาเรียกว่านรลักษณ์ก็คือตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเสียงก็คือโหงวเฮ้งพี่ก้อง
อ่ะอย่างคุณพจน์อานนท์อย่างเงี้ยเสียงเนี่ยเป็นยังไงเสียงคุณพจน์อานนท์เนี่ย
เขียนเป็น character
เสียงมีพลังมี character ซึ่งจริงๆแล้วเราจะสามารถรับคนมาเป็นนักแสดงหรือรับคนเป็นทีมงานเนี่ยจากเสียงได้เลยแค่โทรศัพท์ ฟังเช่นบางคนเสียง
อ๋อ
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ขายของให้เราไม่ได้นะถ้ามาเป็นเซลล์
เออไม่ได้ละไม่ได้ละ ฟังแล้วก็โมโหอารมณ์เสียละ
ใช่อย่างพี่ก้องเสียงแบบนี้เนี่ยปิดดีลงานได้ฉะนั้นถ้าพี่ก้องไม่ไปอาจจะปิดดีลงานไม่ได้
ยาก โอเคบอคือโง่นี่คือทั้งตัวแต่หัวจดเท้าเลย
ใช่การเดินก็คือโหงวเฮ้งค่ะ
อ๋อ
มีไฝมีตำหนิตรงไหนก็นี่ก็คือโหงวเฮ้งเหมือนกัน ใช่
อ๋อแล้วเขาบอกว่าแบบคนโหงวเฮ้งไม่ดีเนี่ยสามารถไปทำศัลยกรรมเนี่ย นะแล้วก็ปรับได้
ช่วยได้ไหม
จริงๆแล้วการปรับบุคลิกภาพโดยโหงวเฮ้งนะคะจริงๆตั้งแต่ข้างในเลยแล้วโหงวเฮ้งเนี่ยสร้างตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่เลยค่ะ
ไม่ละ เอาเหรอ
ใช่แปลว่าวันนี้ถ้าใครกำลังที่มีลูกตั้งครรภ์อยู่ในท้องนะคะฉะนั้นคุณแม่ต้องมีไลฟ์สไตล์ที่ดีอ่ะคิดดีมี mindset ที่ดีกินดีโภชนาการดีอยู่
ลูกก็จะออกมาแบบโหงวเฮ้ง
ฉะนั้น
สวยสมบูรณ์
โหงวเฮ้งมันคืออวัยวะที่สมบูรณ์ฉะนั้น
อืม
ถ้าหยิงตรงเนี่ยตรงเนี้ยมันคืออวัยวะที่บ่งบอกถึงเรื่องอายุได้
เออ
อ่ะล่องลึกนะสืบพันธุ์
แล้วพี่ล่ะเนี่ย
ล่องลึกสืบ ระบบสืบพันธุ์ดี
ระบบสืบพันธุ์ไม่ดีเหรอ
เขาเรียกว่า <laughs> ไม่ใช่คดีค่ะ
หาคนมาสืบพันธุ์แทนได้ไหม
ไม่ <laughs>
แล้วเวลาไปทำหน้ามันช่วยได้จริงไหมศัลยกรรมอ่ะซินแสปอ
การศัลยกรรมช่วยได้เพียงแค่อาจจะเป็นช่วงนั้นแต่การทำศัลยกรรมนะคะถ้ามีตำหนิแปลว่าไปทำตาแล้วตามันเลือดออกตาตกตรงนี้เนี่ย
อุ้ยตายแล้วเนี่ย
เวลาถ้าอายุมันเดินมาถึงเรื่องราวนั้นๆมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้
แต่พี่พศเลยตาแล้ว
ดูหน้าพี่
พี่พศเลยตาเพราะว่าพี่พศ
ตาเลยพี่พศเลยตาแล้ว
ตรงตาเนี่ยจะเป็นแผนที่อายุประมาณสัก 40-41 ปี
แล้วพี่อ่ะ 50
พี่ตรงนี้ร่องปากแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ โดยรวมของทางพี่พศแล้วก็พี่ก้องเนี่ยตอนนี้ perfect อยู่
แค่นี้แหละ
พี่ก้องอะร่องปากสั้น
ไหน ใครบอกผู้ชายบอกอิ่ม
<laughs>
ผู้ชายบอกอิ่มนิ่ม
เหรอคะ
ใครบอกสั้น ผู้ชายบอกอิ่มนิ่มทุกคน
ฉันเบื่อพิธีกรคู่เลยยุ่งแต่เรื่องเพศสัมพันธ์
ถามหน่อย โง่เฮงคนเราแสดงว่าปรับได้บางส่วน
<laughs> ปรับได้บางส่วนแต่ว่า
การทำจมูกทำจมูกนี้ได้ไหม
ถ้าแหลมเกินคางเขาเรียกว่าอะไรนะปากมาสด้า
คางมะม่วง
คางมะม่วงตาแบบ
เคยเห็นว่าคางมะม่วงที่ต่อคางมาแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ฉะนั้นเนี่ยทำให้เสียโง่เฮงค่ะนี่พอ
นี่แล้วพี่ก้องอ่ะตรงนี้คืออะไรเนี่ยตรงเนี้ยเม็ดจมูกเนี่ย
ไฝ
ไฝ
เลยแล้วมั้งเลยแล้วใช่ไหม
แล้วเป็นไงเป็นไงดีไหม
ไฝเนี่ยนะคะมีจุดที่ดีแล้วก็มีจุดที่เอาออกจะดีกว่า
แล้วนี่ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ถ้าให้หนูแนะนำถ้าให้ซินแสปอแนะนำ เอาออกได้ค่ะ
ทันเหรอ เลยไปแล้วไม่เหรอ
ยังไม่ได้เลยเรื่องของเรื่องราวของอายุตรงจมูกเนี่ยสุดท้ายก่อนเราจะเบรกนะคะหมายถึง3เรื่องราวค่ะตรงจมูกเนี่ยหมายถึง1เรื่อง wealth นะคะก็คือเรื่องความมั่งคั่งค่ะ
สุขภาพ
ใช
เรื่อง wealth
อ๋อเหรอมั่งคั่งเหรอ
่
2ก็คือเรื่องสุขภาพถูกต้องเลยนะคะเราจะเคยเห็นคนจมูกแดงอะไรแบบนี้นั่นเราก็แปลว่าต้องมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ
นะเราแบบ
โอ้
ในตัวเอง
บอก
และสุดท้ายเรื่องราวของความรักก็คือดูตรงที่จมูกด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่นี่ก็บอกหมอลองบอกสิว่าถ้าพี่ก้องเอาไฝเม็ดนี้ออกนะผู้ชายจะเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ ก็อย่างที่พี่พลพูด
พรุ่งนี้เอาออกเลย
จริงเหรอ เอาออกปุ๊บดีเลยเหรอ
พรุ่งนี้เอาออกเลย
เอาออกแล้วการเงินจะคล่องขึ้น
การเงินเหรอ
ผู้ชายตกใจไงเห็นไฝวู้
การเงินเรื่องการเงินเหรอ
การเงินเรื่องการเงินค่ะเรื่อง wealth คือเรื่องความมั่งคั่งเรื่องความสามารถในการหาเงิน
ผู้ชายไม่เห็นตกใจเวลาเห็นไฟเลยตกใจเวลาเห็นเงินตอนแจกมากกว่ามั้ง
ช่วงหน้าช่วงนี้ต้องเบรกนะช่วงหน้าซินแสปอจะบอกถึงการปรับ
ก้องซด
พชร์มู ตอนนี้เราอยู่กับซินแสปอแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันศุกร์หน้านะเทพ เทพองค์ดำแสนสิริเขาจะมาเราจะอัญเชิญมา
พี่เชิญแล้วเหรอ
ก็อยากเชิญเพราะว่าท่านเขาพูดภาษาพญานาคได้
อื ม
มาดูกันว่าเป็นยังไง
นี่พูดเองเลยนะ
รายการพี่หนุ่มไงเขาบอกกุมารทองวิ่งกันเต็มห้องส่งไปหมด
เออ
แล้วแบบเขาสะดุดเขาเดินเดินมาแล้วทีมงานสะดุดปึ้ง
อืม
ไอ้องค์เทพบอกว่าด่าเลย ด่าเลยออกไปเดี๋ยวนี้คือด่ากุมารทองมาสะดุดขาทีมงาน
อืมแล้วที่นี่คิดว่ามีไหมคะ
ที่นี่น่าจะมีหลายตัวนะหลาย
มีอยู่ตรงนั้นอยู่สององค์
อื
องค์
สองดวงจิต
ม
บอกอาจารย์ซินแสปอถามหน่อยอย่างกล้องเอาไฟออกดีไหม
ค่ะ
เอาออกเดี๋ยวนี้
คนที่มีไฝนะคะหรือมีขี้แมลงวันตรงจมูกเนี่ยมักจะบ่งบอกถึงเรื่องราวอยู่3เรื่องคือ1เรื่องราวความรักครอบครัว2การเงิน3สุขภาพ
ทั้งหมดเลยพี่ก้องอย่าเอาไฟออกเอาจมูกออกไปเลยได้ไหม
เอาจมูก
โบสิคะ โบสิคะ อ๋อสามเรื่องนี้
เอาออกค่ะเอาออกเอาออกจะทำให้คล่องขึ้นนะคะคล่อง
โอ
อ๋อทุกวันนี้
ขึ้นต่างๆ
้
ยังไม่คล่องอีกเหรอ
แล้วบอกนี่อยากรู้การปรับธาตุมันการปรับธาตุกับบุคลิกภาพให้มันตรงกับธาตุปีเกิดคือยังไงอาจารย์ซินแสปอ
ต้องแบ่งเป็น2เรื่องค่ะพี่พศพี่ก้องอันดับแรกคือธาตุประจำปีเกิดของแต่ละคนเนี่ยจะบ่งบอกถึงสีสันเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ที่เราใช้
ธาตุประจำปีเกิด
ธาตุประจำปีเกิด
อย่างพี่พศเนี่ยปีเกิดปี
สองต
มะเสง
มาลง
้องถามว่า ตัวท้ายเลขท้าย
จัดรายการกับฉันมาเป็นปีแล้วยังไม่รู้จักเลย
เลขท้ายเป็นเลขอะไร
เลขท้ายคือวันเกิด
เลขท้ายของ 2,500 อะไรคะ ตัวท้ายอย่างเดียวตัวท้ายอย่างเดียว
7
โอ้โห
7ไม้ค่ะ
แล้วมัน
ถัดมาต้อง
ธาตุไม้
ไม้แล้วยังไง
สีอะไร
ธาตุไม้ติตั้งไว้ก่อนของพี่ก้อง
พี่ก้องเกิดปีมะแม่
เลขท้าย
เลขท้ายเหรอศูนย์
0นะคะ0ธาตุไฟ
โอ้ยเกิด10เหรอ
ฉะนั้นไม้กับไฟ เบื้องต้นนะไม้กับไฟไม้ให้ไฟแปลว่าทำงานด้วยกันได้ให้คุณ
เพราะว่าพี่ก้องยังเป็นไปไม่ได้ถ้า20น่ะถ้า10เนี่ยน่าจะใช่
พี่ก้องนะคะใช้สีข้าวของเครื่องใช้ก่อนเรายังไม่ไปถึงเรื่องสีสันบนใบหน้านะอันนี้ข้าวของเครื่องใช้ก่อน1แน่นอนคนธาตุไฟใช้สีแดงค่ะสีส้มสีชมพูสีม่วงได้นะคะหรือว่าสีเขียวก็ได้นะคะหรือว่าธาตุดินนะก็ใช้ได้ก็คือสีน้ำตาลกับสีเหลืองส่วนคนธาตุไม้แน่นอนไม้ให้ไฟนั้นใช้สีเขียวได้สีแดงได้สีส้มสีชมพูสีม่วงพวกนี้ได้แล้วแถมยังใช้ธาตุน้ำได้ก็คือสีดำสีน้ำเงินกรมท่าสีฟ้าสีเทาได้หมดเล
เออ
จับภาพฉันหน่อยสิ
ย
สีขาวไม่ได้เหรอ
สีขาวเป็นธาตุทองไฟละลายทองแต่ว่าใส่เป็นเนี่ยค่ะสีตามชาร์ตวงกลมนี้เลย
จับภาพฉันหน่อย
จับภาพคุณพจน์อานนท์หน่อยเขาอยากโชว์ชุด
ฉันอยากจะโชว์แข่งกับ
สีดำ
สีดำ ฉะนั้นเวลาเราไปคุยงาน สมมุติว่าเราไปคุยงานเราไปสมัครงานใหม่เราไปปิดดีลหรือเราไปทำอะไรสำคัญสำคัญไปออกเดทไปทวงเงินไปอะไรก็ได้นะคะ
ไม่มีอะไรทำ
ให้เราใส่สีที่มัน
สีตามธาตุของเรา
แมทช์ธาตุของเรา แต่ว่าวันปกติเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็ใส่ไปได้
คุณพจน์ก็ใส่สีดำตลอดอยู่แล้ว
นั่นก็ถูกกับธาตุเขาฉะนั้นเวลาไปคุยงานปิดดีลผู้ใหญ่ก็ได้ฉะนั้นอีกฟากหนึ่งค่ะ อีกฟากหนึ่งคือการรู้ว่าใบหน้าค่ะของแต่ละคนเนี่ยเป็นคนธาตุอะไร
เออใช่ใช่ไอ้อย่างคุณพจน์อานนท์อย่างเงี้ยแต่คุณพจน์เขาปรับหน้ามาหลายสว่างหลายอย่างมันได้เหรอดูรู้เหรอ
อ๋อมันเป็นไปตามธรรมชาตินะฮะ
ส่วนให ญ่นะคะคนจะไม่เป็นธาตุเดียว เช่นเป็นธาตุผสม
ไอ้อย่างเงี้ยธาตุอะไรพี่พจน์ถอดแว่นที่พี่พจน์ถอดแว่น
ของพี่พศ
ธาตุแรงงานหรือเปล่า
<laughs> ของพี่พศเนี่ย
นี่ดูหน้าสมัยก่อนดีกว่าว่าเนี่ย
เดิม
หน้าสมัยก่
<laughs> กล้อง
อน
อุ้ยพี่พจน์แม่ไปก่อนหล่อมากเลยนะ
ซูม
โอ้
เอากล้องไม่จับล่ะ
นี่กำลังซูมอยู่
<laughs>
เอาหน้าคนอื่นออกไปสิ
กำลังซูมอยู่
เนี่ย
อุ้ยหล่อมากตอนเด็กๆ
โอ้โห
อ่ะเราดูได้หน้ามาก่อนเป็นไง
คนมาหาย ตอนเด็กๆคน
โอเคมีความเป็นทองค่ะ ทองหยางแล้วก็ดิน
ว้ายฉันไม่น่าไปทำเลย
ทองหยางดิน
ทองอย่างดิ่งหายหมดเลย
ฉะนั้นแสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงหรือว่า
เนี่ย
นี่คนมาจีบเยอะนะโอ้ยคนในวงการจีบเยอะม
อะไรแล้ว เหรอ
คนเอา
ทอง
าก
ทุเรียนมาตบกันแย่งฉันด้วย
หยาง ฉัน คน ยกตัวอย่างอ่ะสมมติพี่พศหน้าเดิมพี่พศเป็นทองหยางกับดินแน่นอนคนที่เป็นทองหนึ่งชอบความ
จะ
luxury ชอบสวยๆงามๆชอบอะไรที่มันแบบ
เพราะลักชัวรี่เนี่ยกูหมดไปเป็นหลายล้านแล้ว
ว้าวๆทองทองอะไรต่างๆแล้วส่วนใหญ่นะพวกทองเนี่ยนะคะก็จะเข้าสู่วงการบันเทิง
อ๋อ
เฮ้ยบวกกับความเป็นธาตุดินปัจจุบันก็คือมีความเป็นธาตุดินอยู่
เข้าแล้วไม่ออกด้วยบุกกับ
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เป็นธาตุดินตัดสินใจแล้วจะตัดสินใจแล้วทำไปเลยนานๆ character
อันนี้คือตอนนี้ยังอยู่ไหมทองยังอยู่ทองไหม
ทองยังอยู่เพราะว่าดูจากโซนตรงนี้
จากทองเป็นก้อนกลายเป็นดอกแล้วอะตอนเนี้ย
โซนด้านล่าง ฉะนั้นสีผมยกตัวอย่างนะฮะคนยกตัวอย่างคนธาตุดินผสมทองสีผมเช่นสีน้ำตาลได้
<laughs>
สีน้ำตาลไม่ได้โกกทีไรหัวล้านหมดเลยอะ
ไฮไลท์ทองได้ น้ำสีดำก็ยังได้นะคะเพราะว่าธาตุน้ำต่างๆนะคะฉะนั้นคนที่เป็นผู้หญิงแล้วเป็นธาตุทอง
อ่ะพี่ก้องกับพี่ก้องธาตุอะไร
พี่ก้องธาตุดินธาตุดินแล้วก็มีความเป็นทองเพราะว่าคาง
พี่ก้องเขาเกิดสมัยรัชกาลที่5แล้วเปล่า
ส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่คนไทยนะจะดินผสมทองถ้าเป็นส่วนใหญ่
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เป็นแบบนี้
เขาเลิกทาสกันไปนานแล้วนะพี่ก้อง
แล้วผู้หญิงอ่ะเอาหมดเวลาแล้วพี่พศ
เอ้าหมดอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
บอกช่องทางติดต่ออาจารย์ซินแสปอกับซินแสปอจะติดต่อยังไง
ปั จจุบันซินแสปอสอนนะคะสอนทั้งในองค์กรนะทั้งคลาสส่วนตัวด้วยนะคะเรื่องราวของโหงวเฮ้งแล้วก็ฮวงจุ้ย
นี่ขึ้นเฟซนี่แหละอันนี้นี่
นะคะแล้วก็
หมดเบรกสองไม่ใช่เหรอ
ใช่เรื่องราวของโหงวเฮ้งแล้วก็ฮวงจุ้ยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาบริษัทด้วยเช่นเวลาที่บริษัทรับคนเข้านะคะหรือว่าจะดูโหงวเฮ้งจะทำการใดๆก็คือเป็นที่ปรึกษาเรื่องราวแบบนี้ด้วยนะคะ
นี่ ช่องทางติดต่อทางไลน์
ช่องทางติดต่อนะคะ LINE @universeconnect นะคะหรือว่า Facebook นะคะซินแสปอได้เลยนะคะ
ซินแสปอหรือ Facebook อันนึงก็คือ
message มาได้เลย
เดี๋ยวช่วงหน้
โฮโลไซตี้
ค่ะใช่ค่ะ
าซินแสปอยังอยู่กับเราต่อนะฮะ
ช่วงหน้าจะมาเจาะลึกลงอีกแล้ว
ใช่เพราะตอนนี้เรา
ตอนนี้เจาะลึกว่าแก้ผ้าแล้วรูปร่างจะเป็นธาตุอะไร
ฉันงงว่าฉันมาทำอะไรเนี่ย
<laughs>
เบรกสักครู่ครับ
ก้องซด
พชร์มู ฉันก็เชิดใส่กลับบ้าน
อ่ะพี่พศไหนเล่าต่อจีเรื่องพี่พศมา
ไม่เล่าทำไมเล่าทำไมแล้วความ
<laughs> กำลังสนุกเลยเรื่องพี่พศน่ะ
เมื่อตอนเด็กๆ
เออ อ่ะมาต่อคำว่าธาตุที่แท้จริงบนใบหน้าคืออะไรฮะหมอปอ
เมื่อสักครู่นี้ที่เราดูใบหน้าพี่พศตั้งแต่ตอนสมัยวัยรุ่นนะหรือว่าแม้แต่เพียงปัจจุบันก็ตามเนี่ยนะคะพี่พศก็ยังมีความเป็น
เออ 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 เออ
ธาตุทองกับธาตุดินอยู่เช่นเดียวกับพี่ก้องนะคะมีความเป็นธาตุดินนะมีความเป็นธาตุทองฉะนั้นเนี่ยการแต่งหน้าสมมติคุณผู้หญิงนะที่กำลังดูรายการของเราอยู่ดูว่าหน้าเราเนี่ยนะคะมีความเป็นธาตุไหนมากกว่ากันยกตัวอย่างคนธาตุทองนะคะเช่นคนธาตุทองเนี่ยก็จะต้องหน้ารูปไข่อะรูปไข่นะคะวงรีเป็นโอเวลอย่างเงี้ยนะคะ
เออ เออ อืม อืม
ฉะนั้นสีสันนะคะเปลือกตาอายแชโดว์เนี่ยเน้น glitter เน้น glitter
เออเพชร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 
หรือว่า smoky eye ก็ได้เพราะว่าธาตุน้ำกับธาตุทองนะคะเป็นมิตรกันฉะนั้นนะคะก็ทานะแก้
เออ นี่ไง มีตัวเออ
มก็ทาระเรื่อระเรื่อนะคะปากก็ พอเป็นธาตุทองก็อย่าไปเน้นสีแดงเพราะไฟละลายทองก็ให้มันแบบผสมเอานะเอาแดงหรือเป็นส้มอิฐแบบนั้นก็ได้นะคะส่วนเรื่องทรงผมนะคะทองนะถ้าคุณเป็นทองที่แบบว่า
อืม
move เยอะๆนะเหมือนพี่พศนะเป็นทองหยางเราทำผมให้เท่ๆบ๊อบเทก็ได้นะ
อืม อืม
ทำผมให้สวยนะบางคนก็เป็นสาวหวานธาตุทองเหมือนดาราที่เราจะสังเกตดาราหน้ารูปไข่แบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นธาตุทองนะก็ทำผมแบบให้เหมาะบุคลิกภาพส่วนคนธาตุน้ำยกตัวอย่างคนธาตุน้ำนะคะก็คือจะไม่มีส่วนเหลี่ยมส่วนตรงไหนเลยก็จะส่วนใหญ่นะคะตรงกรามเนี่ยก็จะเป็นมนมนนะเป็นมนมนคนธาตุน้ำเนี่ยปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เก่งนะพลัดถิ่นก็ได้นะแล้วก็ไปเจริญเติบโต
อืม อืม อ๋อก็เป็นน้ำมันก็ไปอยู่ที่ทุกที่อ่ะ
ใช่น้ำอยู่ได้ทุกที่นะคะฉะนั้นทรงผมที่เหมาะกับน้ำนะพี่ก้องคะคลื่นคลื่น
อืม เออ
เป็น perm ก็ได้นะคะเป็นบอลเขาเรียกว่าดัดลอนก็ได้นะคะแล้วก็ทำทรงให้หนาแต่คนธาตุน้ำเนี่ยนะคะ
อืม
หน้าธาตุน้ำเนี่ยทำอย่างไรก็ได้มัดผมก็ได้ให้ตัวเองดูแล้วหน้ายาวขึ้น
อ๋อ
ทริคนะคะ
แล้วหน้าไฟหน้าธาตุไฟอ่ะ
หน้าธาตุไฟนะยกตัวอย่างดาราต่างประเทศหลายท่านนะคะก็จะเป็นหน้าธาตุไฟนะหน้าธาตุไฟเราจะมองเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมข้างบนหรือสามเหลี่ยมคว่ำแบบนี้ก็ได้นะเรียกว่าหน้าธาตุไฟเพราะฉะนั้นคนที่หน้าธาตุไฟสีผมเลยเนี่ยคุณสามารถทำ
ใคร อ๋อ
shocking pink ได้เลย
อ๋อสีแรง
สี แรงๆทรงแฟชั่นนะแฟชั่นก็จะเหมาะผมนะยาวถ้าคุณผู้หญิงนะทำเป็นซี่ซี่
อืม
layer ก็ได้นะคะทำเป็นซี่ซี่เป็น
อืม
layer แบบนั้นก็จะเหมาะกับคนธาตุไฟนะส่วนปากนะถ้าออกงานแบบแรงๆก็คือสีแดงไปเลยแบบนั้นได้เลยนะคะ
ได้เลย แล้วหน้าธาตุลมอ่ะ
ไม่มีเป็นมีหน้าธาตุไม้ธาตุไม้
ไม่มี ถามหน่อย อีแม็กกี้นี่กรับเข้าฟิตได้ไหม
รับได้ค่ะเพราะว่าเขาธาตุดินนะ
ก ตัญญูไหม โอ้
ฉะนั้นเขาทำอะไรหนักแน่น
คบได้เหรอ
ก็จากใหม่เป็นใหม่อ่ะจากไม้เป็นใหม่อ่ะ
ทำแล้วทำเลย
<laughs> ก็ได้ไหมล่ะ
<laughs> สุดท้ายนะคะ หน้าธาตุไม้ค่ะพี่ก้อง
เออ
หน้าธาตุไม้คือทรงยาวๆนะ
ไหนไหน
อย่างดาราหลาย ๆ ท่านก็จะมีเป็นคนธาตุไม้ยาวๆยาวๆยาวๆเลย
หน้ายาวเหรอ
หน้ายาวๆใช่
กระทิงอ่ะหน้ายาว
เออหน้าทับไม้
<laughs>
พี่นั่นอีกพี่เจ
ฉะนั้นคนหน้าธาตุไม้นะ
เออ
ทรงผมนะทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้หน้าดูยาวไปกว่านั้น
หน้ายาวไม่ดีเหรอ
ไม่ให้ค่ะ มันจะยาวไปงั้นมันต้อง
อืม
balance กันนั้น
แล้วหน้าสั้นล่ะ
ทรงผมก็คือให้ประบ่าก็พอคนหน้าทรงยาวผู้หญิง
นั่นคือผู้หญิง
ส่วนผู้ชายก็คือยังไงก็คือต้องทำเป็นทรงผู้ชายอยู่แล้วหน้าใช่
ให้มันดูรู้สึกว่าหน้าไม่ยาวมาก
แต่ทีนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนหน้าใบหน้าธาตุอะไรนะคะให้เสริมความเป็นธาตุไม้ในตัวเอง
อืม
เช่น 1 ผมหนา 2 คิ้วหนาคิ้วดกแบบนี้นะคะเสริมโหงวเฮ้งนะคะแล้วก็ขนตา ฉะนั้นเนี่ยคิ้วนะคะขนตานะคะหรือว่าผมเนี่ยให้หนาเข้าไว้ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เสริมความเป็นธาตุต่างๆ ในใบหน้าของคุณ
ซินแสปอถ้าเกิดคนอยากจะไปเรียนเพิ่มเติมซินแสปอเนี่ยต้องยังไงผมสมัครยังไง
Facebook นะคะ Facebook ซินแสปอนะคะแล้วก็
อ๋อ
LINE @universeconnect นะคะปัจจุบันก็คือสอนทางวิชาฮวงจุ้ยนะคะวิชาโหงวเฮ้งวิชา
อืม
การตั้งชื่อนะคะตั้งชื่อแบรนด์ ตั้งชื่อบุคคล ตั้งชื่อบริษัทผลิตภัณฑ์ต่างๆ
หมดเลย
แล้วก็โลโก้ด้วยนะคะ เข้าไปสอบถามทีมงานได้ที่ Facebook นะคะซินแสปอได้เลยหรือว่า LINE @universeconnect ค่ะ
หรือว่าจะเป็น Facebook horosociety ก็ได้
ได้เลยได้เลยค่ะ
ก็คือสามารถไปติดต่อได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
ก็ไปคุยกันเองเลยได้ถูกไหมหรือจะเชิญไปดูโงเห้งก็แล้วแต่
ค่ะใช่ค่ะ จัดฮวงจุ้ยนะคะปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาให้หลาย
อืม
ๆ บริษัทหลาย ๆ แบรนด์ก็เอาเรื่องโหงวเฮ้งนะคะเข้าไปประกอบในเรื่องราวของธุรกิจนะเช่นคนที่ทำพวก
อืม
hair salon แบบนี้นะคะก็ถ้าเขารู้ว่าตัดผมสีผมตามโหงวเฮ้งเนี่ยลูกค้าเนี่ยมัน
อืม
up ราคาขึ้นได้ แล้วก็สร้างคุณค่ามูลค่าเพิ่มได้
อืม อย่างพี่ก้องผมหนาพอยัง
พอแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะ
ต้องเสียวิกเพิ่มไหม
ยอดเยี่ยมแล้วค่ะตอนนี้
อ่ะพี่พศพี่พศนี่พี่พศต้องมีปรับอะไรบ้างไหมอ่ะ
จ๋า
พี่โพสกับพี่ก้องดีอยู่แล้วค่ะ
ต้องปรับอะไรเพิ่ม
รักษาทรงนี้ไว้ไปตลอดชีวิตก็คือ
ปรับมาจนไม่เหลืออะไรจะให้ปรับแล้วค่ะคุณพี่ก้องขา
<laughs> จมูกแต่ละท่านนะคะ ใครที่กำลังคิดจะไปทำจมูกนะจมูกก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่ารับทรัพย์นะ
เออ
ช่วงนี้ก็ต้อง make money กันนิดนึงใช่ไหมคะ
เออ
ฉะนั้นอย่าทำให้จมูกเล็กอ่ะแปลว่าไม่ต้องไปตัดเอาแบบทรงธรรมชาติแบบนี้ดีที่สุด
อาจารย์ปออายุหน้าผากอายุเท่าไหร่
อืม
หน้าผากเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนฟ้านะคะ ฟ้าคนดินนะคะ หน้าผากเนี่ย ให้เราทำยังไงก็ได้นะคะให้หน้าผากเนี่ยไม่มีผมไหลจิกจิกจิกลงมา
เอาตายแล้วเออ
ถ้าใครที่มีสังเกตนะคะนางงามหรือใครก็ตามที่มีลายผมจิกอะเราลองไปเปิดดู history ประวัติได้เลยว่าจะไม่ชนะที่หนึ่งแน่นอน ฉะนั้นเวลาจะแต่งหน้าทำผมอะไรนะ
ผมเอาไม่ต้องแบบเรียบๆสวยๆเลย
ตรงนี้นะคะให้ไม่มีไรผมจิกลงมา ถ้ามีก็แว็กซ์ออกก็ได้นะคะ
อืม เออ
การที่เป็นฝ้านะคะหรือต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ฟ้ามืดบดบังฟ้าไป
หน้าผาก
แบบนั้นนะคะ
หน้าผากต้องโหนกนูนไหม
การที่ดูว่าคนโหงวเฮ้งดีเนี่ยดูที่ตรงบริเวณฟ้าก็คือนูนนะนูนสวยต่างๆนะบริเวณ
อืม
โหนกแก้ม
กลาง โหนกแก้มอิ่มเต็มหรือว่าบริเวณคางเนี่ยถ้าฟ้าคนดินอิ่มเต็มเนี่ยแปลว่าชีวิตคุณเนี่ยก็คือจะสบายสบายแม้แต่จะเจอวิบากกรรมหรือใดๆก็ตามช่วงนั้นของชีวิตเนี่ยก็ยังมีคน
นี่ไง
support ยังดีอยู่อ่ะ
นี่ไงฟ้ากล้องเขามาก่อนฟ้ากล้องไม่สวยกล้องไปเติม
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยการที่ไปทำคนบางคนอยากทำฟิลเลอร์นะสามารถทำได้
มา
แล้วเติมแล้วเหรอ
ขมับก็ได้ปากก็ได้ต่างๆขมับเนี่ยบ่ง
ขมับมาแค่บอกขมับต้องเลี้ยงผัวเหรอ
ขมับเติมได้
บอก
อุ้ย
พี่ก้อง
เติมได้สุดท้ายขมับเนี่ยนะถ้าผู้หญิงเนี่ยขมับแหว่งเนี่ยให้ไปเติมได้อันนี้ซินแสปอแนะนำเพราะว่ามันจะเหนื่อยบางคนก็จะเหนื่อยไปตลอดชีวิตบางคนอาจจะต้องเลี้ยงสามีเป็นผู้นำครอบครัวถูก
หมดเวลาแล้วอะ เพราะเดี๋ยวเลี้ยงผัวใช่ไหม เลี้ยงผัวไง เลี้ยงผัว
ใช่เลย
แล้วอย่างดวงพี่ก้องนี่คนกินผัวไหม ทองประกายแสดไหม
กินทุกคืน กินทุกคืนกินหมดทั้ง
ดวงพี่ก้องเป็นทองประกายแสดไหม
เป็นคนที่ให้คุณคนทุกคนให้ประโยชน์กับคนทุกคน
ทุกคนว่าพี่ก้องมีแต่ความสุข
เหมือน
สุขกับ
ใช่
กับพี่พศด้วย
เสียว
<laughs> พี่ก้องสุขคนเดียวไงอีกคนไม่สุข
อ่ะ Facebook บอกเลยค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
Facebook ค่ะซินแสปอค่ะ LINE @universeconnect นะคะสอบถามทีมงานเข้ามาได้นะคะเรื่องราวของโหงวเฮ้งหรือว่าฮวงจุ้ยแล้วก็ต่างๆข้อมูลต่างๆมีพร้อมค่ะ
สแกน QR Code ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะขอบคุณซินแสปอค่ะ
วันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่มากินข้าวมา
พี่ว่าวันจันทร์หนูไม่มานะ
ชิมอาหารกัน
ลาพ่อจันทร์หลานแต่งงานหลานชายแต่งงานต้องไป
ก็ไม่มาบ่อยอ่ะไม่เป็นไรหรอกชิน
อ้าว
<laughs> วันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับ
วันจันทร์ฝากพี่พจน์นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ดีเลย ก้องซด
พชร์มู